พากันกลับมาแต่สวน มาค่ำมื้อนี้ ก็เลยได้มาอาบน้ำให้พี่หมีตอนค่ำ ฟอก ฟอกแชมพูตอนแรกเป็นจั่งใดก็
สีทอง
สี สีทองเลย
<laughs> บ่มีสีขาวเลยเปื้อน
อืม สีทองบ่มีสีขาว เพิ่นสินิ่งกว่าพี่ตาลอยู่ พี่ตาลนี่ให้อาบน้ำแล่นหนีพ่อหิ้วมาเนาะ พี่หมีนิ่งให้อาบเลย
เสร็จละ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 
ยืนโชว์หล่อหน่อยทั้งสองคนน่ะ สมัครบ่ เอ้ย <laughs> แล่นหนีเลยตาล พอฉีดน้ำใส่แล่นหนีเลย ไปกินน้ำมัน ได้สลัดคนอีกจักเทื่อหนึ่งพู้นล่ะ เอาค่ะ ก็พาชม คุณพ่อเพิ่นอาบน้ำให้เจ้าหมีเนาะค่ะ สุนัขร็อตไวเลอร์
เสร็จแล้วพ่อหนาวแล้ว
อ่า โอเค ก็ขอจบ
ปิดน้ำปิดน้ำ
ก็ขอจบนะคะ การพาชมพี่หมีอาบน้ำส่ำนี้เนาะค่ะ ขอไปปิดน้ำให้คุณพ่อกับพี่หมีก่อนจ้า ไปเจอกันคลิปหน้านะจ้า สวัสดีค่ะ